เรามาดูกิจกรรมคิดกันดีกว่า ก็จำนวนอะไรเอ่ย มี 3 หลัก ผลบวกของเลขโดดในแต่ละหลักเท่ากับ 18 เลขโดดในหลักหน่วยเป็น 3 เท่าของเลขโดดในหลัก 10 และเลขโดดในหลักร้อยเป็น 2 เท่าของเลขโดดในหลัก 10 พี่ก็จะสมมุติให้จำนวนนั้น เป็น A B C โอเคนะ เขาบอกว่า 3 หลัก แต่เราไม่รู้เลยว่าแต่ละหลักมันเป็นเลขอะไร พี่ก็เลยให้ว่าจำนวนนั้นเป็น A B C ไปก่อน แล้วพี่ก็ดูเงื่อนไข เขาบอกว่าผลบวกเลขโดดในแต่ละหลักเป็น 18 หมายความว่าให้เราเอาเลขในแต่ละหลักมารวมกันจะได้ 18 เราก็จะได้ว่า A บวก B บวก C เป็น 18 เป็นสมการที่ 1อ่ะ แล้วเขาบอกว่าเลขโดดในหลักหน่วยเป็น 3 เท่าของเลขโดดในหลัก 10 หลักหน่วยคือ C หลัก 10 คือ B และหลักร้อยคือ A อ่ะ ในหลักหน่วยก็คือ C เป็น 3 เท่าของ B พี่ก็จะได้ว่า C เท่ากับ 3 B เป็นสมการที่ 2 และเขาก็บอกว่าเลขโดดในหลักร้อยเป็น 2 เท่าของเลขโดดในหลัก 10 หลักร้อยก็คือ A A เท่ากับ 2 เท่าของ B เป็นสมการที่ 3 พี่ก็จะแทน สมการที่ 2 และ 3 ลงในสมการที่ 1 A ก็เขียนเหมือนเดิม A ก็คือเปลี่ยนเป็น 2B บวกด้วย B เขียน B เหมือนเดิม บวกด้วย C C ก็คือ 3B จะเท่ากับ 18 โอเคนะ เราเอา A บวก B บวก C เท่ากับ 18 แล้วเราก็แทน A เป็น 2B กับ C เป็น 3B เข้าไป เมื่อกี้เราได้ว่า 2B บวก B บวก 3B เป็น 18 2B บวก B บวก 3B ก็จะกลายเป็น 2 บวก 1 บวก 3 คือ 6 แล้วค่อยเติม B 6B เท่ากับ 18 เราอยากได้ B เราก็เลยหาร 6 ทั้ง 2 ฝั่งของสมการ เราจะได้ว่า 6b หาร 6 ก็คือ b 18 หาร 6 ก็คือ 3 ดังนั้น b มีค่าเป็น 3 พอเรารู้ว่า b มีค่าเป็น 3 เราก็กลับมาดูในสมการที่ 2 สมการที่ 2 เขาบอกว่า c มีค่าเท่ากับ 3b แปลว่า c ก็จะมีค่าเป็น 3 คูณด้วย 3 ออกมาเป็น 9แล้วก็จากสมการที่ 3 ที่เขารู้ว่า a เท่ากับ 2b เราก็จะได้ว่า a คือ 2 คูณด้วย b คือ 3 2 คูณ 3 เป็น 6 ตอนนี้เราได้มาว่า b เป็น 3 c เป็น 9 a เป็น 6 ดังนั้นจำนวนนั้นซึ่งมีค่า a b c ก็คือจะมีค่าเป็น 6 3 9 เราก็ได้จำนวนนั้นออกมาแล้ว งั้นเราจะมาตรวจสอบคำตอบกัน ถ้าจำนวนนั้นเป็น 6 3 9 ผลบวกของเลขโดดคือ 6 บวก 3 บวก 9 เป็น 18 ตรงตามเงื่อนไข แล้วเขาบอกว่าเลขโดดในหลักหน่วยคือ 9 จะมีค่าเป็น 3 เท่าของเลขโดดในหลัก 10 คือ 3 9 เท่ากับ 3 คูณ 3 จริง แล้วก็เลขโดดในหลักร้อยเป็น 2 เท่าของเลขโดดในหลัก 10 หลักร้อยก็คือ 6 เป็น 2 เท่าของหลัก 10 ก็คือ 3 6 เท่ากับ2คูณ3จริงไหม ซึ่งพบว่าจริง ตรงตามเงื่อนไขทั้งหมด ดังนั้นข้อนี้เราก็ตอบได้แล้วว่าจำนวนนั้นคือ 639 โอเคนะ ถ้าเขาให้มาว่าจำนวนอะไรก็ไม่รู้มี 3 หลัก เราก็สมมุติให้จำนวนนั้นเขียนเป็น A B C โดยที่ A B C แทนเลขโดดในแต่ละหลัก แล้วเราก็ดูตามเงื่อนไขว่าถ้าผลบวกเป็น 18 เราก็เอาเลขโดดคือ a บวก b บวก c ได้ 18 แล้วเราก็เขียนเงื่อนไขเพิ่มมา แล้วเราก็ค่อยๆแก้ไขสมการออกมา เราก็จะหาค่า b ค่า a ค่า c ออกมาได้ เราก็เลยตอบแล้วว่า a b c จำนวนที่เราต้องการคือ 639
สู้ๆนะคะ พยายามต่อไปเจอกันคลิปหน้าค่ะ